กิจกรรมการผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของโดโดโกะมาพาเพื่อนๆไประเบิดปลากัน แลกรับ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems แล้วก็เฟอร์นิเจอร์สวยๆด้วย ทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม GenshinImpact นะครับ และคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผมกับนี้เลย การผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของโดโดโกะกิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด สิบ วันด้วยกันนะครับผมมีแรงผจญภัยเกิน ยี่สิบ ก็ทำได้แล้ว ก่อนที่จะไปเริ่มดูรายละเอียดกิจกรรมกัน ตอนนี้แพ็คคูณสองเนี่ยรีเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปเติมเงินกับร้าน RICHMAN SHOP กันนะ ถูกสะดวกไว้ใจได้ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password เลย สะดวกมากๆ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิป อย่าลืมไปเติมกันครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับผม โดยในตอนเริ่มต้นให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปยัง quest ได้เลยครับ กดนำทางในตอนเริ่มต้นของกิจกรรมเรากลับมาที่ห้องสมุดของเมืองมอนสเตดอีกหนึ่งครั้งครับ ปรากฏว่าเรามาเจอกับลิซ่าแล้วก็คลีเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ คลีเนี่ยพูดว่าออยากไประเบิดปลา เพราะว่าปลาที่เพิ่งระเบิดเนี่ยเอาไปย่างแล้วมันทั้งกรอบทั้งหอมทั้งอร่อยเลยครับ ลิซ่าก็บอกว่าไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวสั่งอาหารให้ สั่งปลามาให้เนี่ยกรอบหอมเหมือนกับที่ไประเบิดเลย คลีก็เลยบอกเออเออก็ได้งั้นเชื่อป้าเอ้ยพี่สาวลิซ่าก็ได้นะครับ อันนี้น้องคลีแอบแกล้งลิซ่านิดนึงนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องคลีเนี่ยจะต้องถูกกักตัวอยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถออกไประเบิดปลาได้ เขาเนี่ยกำลังตั้งใจเล่นเกมการผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของโดโดโกะอยู่ และน้องคลีอยากจะไปชวนเราเล่นด้วยครับ จังหวะนี้เราก็เข้ามาพอดี ซึ่งไอ้เจ้าเกมการผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของโดโดโกะเนี่ยลิซ่าเป็นคนสร้างมาเพื่อน้องคลีโดยเฉพาะเลยครับ เหตุเกิดจากแบบนี้ครับผม คือปลาของซูเมรุเนี่ยเขาได้มาปรากฏตัวใน Cider Lake ของมอนสเตดเต็มไปหมดเลยครับ ทีนี้มันจะทำให้ระบบนิเวศเสีย ทางมอนสเตดเนี่ยเขาเลยต้องไปกำจัดแล้วก็จัดการพวกปลาพวกนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ปลาแตกตื่นนะครับผม คนที่เราควรที่จะกักตัวเอาไว้ก็คือน้องคลีนั่นเอง น้องคลีเนี่ยก็เลยถูกกักตัวไว้ในเมืองครับ เพื่อให้เขาตรวจสอบเรื่องปลากันให้เรียบร้อย และเขาก็ฝากบอกเราว่าฝากดูแลน้องคลีด้วย เราก็บอกว่ายินดีเลยครับ เราก็จะไปเล่นกับน้องคลีกับตัวของการผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของโดโดโกะครับ จากนั้นเราก็ออกมาที่สวนดอกไม้บริเวณใกล้เคียงนะครับผม พอเรามาถึงปุ๊บน้องคลีก็จะชวนเราเล่นไอ้เจ้าโต๊ะบอร์ดเกมตัวนี้ครับผมหลังจากนั้นให้เพื่อนๆคุยกับตัวของโต๊ะนะครับผมก็จะขึ้นมาหน้ากิจกรรมแบบนี้เลย โดยกิจกรรมนี้นะครับผมจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด หก วันในแต่ละวัน เพื่อนๆจะได้รับ Primogem เจ็ดสิบ Primogem ครับ ซึ่งตัวนี้ก็รวมแล้วทั้งหมด เจ็ด ร้อยยี่สิบ Primogems ซึ่งในวันสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับตัวของเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมในวันแรกกันเลยครับผมตัวนี้ครับเขาก็จะมีตัวของตารางบอร์ดเกมแบบนี้ให้เพื่อนๆนะแล้วทีนี้ครับด้านข้างจะมีคำอธิบายนิดหน่อยครับว่าจะมีปลาอยู่สองชนิดให้เพื่อนๆไปตีปลาสีม่วงได้หนึ่งคะแนนปลาสีเหลืองได้สองคะแนนและไอ้เจ้าพวกหินพวกนี้เราก็ไม่สามารถปาระเบิดทะลุได้นั่นเองครับส่วนการระเบิดของเรานะครับจะมีอยู่สองแบบคือระเบิดแบบกากบาทแบบนี้กับระเบิดรอบทิศแบบนี้ครับสีเขียวกับสีน้ำตาลเรียบร้อยครับรู้จักกับตัวของอุปกรณ์ของเราเรียบร้อยแล้วกดเริ่มการท้าทายได้เลยครับ นี่อ่ะอันนี้ครับก็จะเป็นแบบที่เราคุยมาเมื่อสักครู่นี้เนาะหนึ่งคะแนนสองคะแนนครับระเบิดรอบทิศระเบิดสี่เหลี่ยมเราก็จะต้องพยายามปาระเบิดไปเพื่อระเบิดปาตามตัวของระเบิดของเราครับซึ่งระหว่างที่เราเนี่ยเขวี้ยงระเบิดออกไปนะครับเราเนี่ยสามารถกดปุ่มโยนอีกครั้งเพื่อทำให้ระเบิดระเบิดขึ้นได้ครับ และเราสามารถขยับตัวของน้องโดโดโกะไปซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับผมอ่าอย่างนี้เป็นต้นครับทางด้านขวาของเราสามารถคลิกเปลี่ยนระเบิดได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มระเบิดปลากันเลยนะครับผมก็กด spacebar เพื่อเขวี้ยงระเบิดออกไปปึ้งแบบนี้ครับเคลื่อนที่แล้วก็ระเบิดต่อเนื่องไปแบบนี้ จึ๊บอ่าทีนี้ยากขึ้นแล้วครับผมคือเราปล่อยระเบิดแล้วเราจะต้อง spacebar อีกหนึ่งครั้งให้ระเบิดเนี่ยระเบิดถูกจังหวะครับไปครับ ปึ้งแบบนี้ ปึ้งอู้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  จึ๊บอ่าเรียบร้อยและสุดท้ายครับระเบิดที่เป็นรอบทิศกันบ้างครับผมเราจะต้องบังคับระเบิดดีๆนะไปครับ นี่นี่รอบทิศเลยไปต่อครับ นี่เรียบร้อยครับผมท้าทายเสร็จสิ้นได้คะแนนทั้งหมดสามสิบเก้าคะแนนเรียบร้อยก็กดออกจากการท้าทายได้เลย เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กลับไปที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งครับไปดูที่รายละเอียดนี่เลยครับเพื่อนๆก็จะสามารถมารับของรางวัลทั้งหมดของกิจกรรมได้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมทุกคนแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะค่อยๆปลดทีละวันทีละวันนะครับผมจนถึงวันสุดท้ายเพราะฉะนั้นใครที่จะดองกิจกรรมเนี่ยก็จะต้องรอประมาณ ห้าหก วันนะครับผมในการที่ให้กิจกรรมเนี่ยเปิดทั้งหมดครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นแบบการอวยน้องคลีของผมอะอย่างน้อยนะตัวละครอาจจะไม่ได้มีคนใช้เยอะแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องของกิจกรรมตัวละครอย่างคลีนะครับผมเรียกว่ามาไม่รู้กี่กิจกรรมแล้วนะเพื่อนๆล่ะชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับกิจกรรมนี้ก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้ผมแล้วก็น้องคลีก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.